สวัสดีครับ อันนี้เป็น CB ปี 2016 นะครับ สี Tricolor คันนี้ของแต่งเต็มๆเลยนะครับ มีท่อแท้ด้วยครับ ท่อโยชินะครับ นี่เบิกเป็นหมื่นเลย ได้ไปนี่คุ้มๆเลยครับ ยางเป็นยาง Pirelli นะครับ จะมีเป็นบังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับ หน้านี่เป็นหน้าเป็นตัวปี 17 นะครับ เขาแต่งมานะครับ อาจจะมีชิวแต่ง มีครอบถังคาร์บอนนะครับ โซ่สเตอร์นี่ยังเหลือๆนะครับ เรามาดูไมล์กันดีกว่า รถวิ่งมาทั้งหมด 27,000 โลนะครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติด เครื่องเดินนิ่มๆนะครับ รถไม่มีสวิงนะครับ ผมจะเร่งเครื่องให้ฟังนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ รถอยู่ที่นิมิตใหม่นะครับ ซอย 40 ครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ